เมื่อก่อนผิวหน้าพังมาก ทั้งสิวผด ทั้งฝ้า แต่พอมาเจอเซ็ตคู่กู้สิวฝ้าของ Dr.Touchh ผิวกลับมาปังไม่ไหว เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ตัวเนี้ยคือ 3D นาโนเซรั่ม เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้า สูตรเข้มข้น ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพผิวให้แข็งแรง ช่วยเติมคอลลาเจน เรียกความอ่อนโยนให้แก่ผิว ที่สำคัญช่วยลดสิวผดได้ค่อนข้างมากเลยค่ะทุกคน ตัวเนี้ยเขายังล็อกความชุ่มชื่นบนชั้นผิวได้ถึงพันเท่าเลยนะ และเป็นเซรั่มที่คิดค้นโดยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ลงผิวหน้าด้วย Touch Sunscreen ตัวเนี้ยเขาเป็นเทคโนโลยีการผสมผสานระหว่างสารสกัดพอรูซิล มาจากประเทศสเปน ที่ได้รับรางวัล Best Skincare Product กันแดดตัวเนี้ยช่วยสะท้อนแสง blue light และแสงแดดทุกชนิด คุมมันไม่เหนียวเหนอะหนะปกป้องยาวนาน 24 ชั่วโมง เนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นหลังใช้เป็นประจำ ผิวหน้าแข็งแรงชุ่มชื่นขึ้น แถมฝ้ากระยังจางลงถึง 3-4 ระดับ เซ็ตคู่ กู้สิวฝ้า ฟางแนะนำเลยว่าเป็นของที่ต้องมี